ค่ะ ปิดท้ายข่าววันนี้ค่ะ พาไปกินขนมหรือว่าอาหารทานเล่นอร่อยๆ ในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลากันบ้างค่ะ นั่นก็คือกล้วยทอดเจ๊ยงค่ะ ซึ่งเป็นตำนานคู่เมืองเบตงมานานกว่า สามสิบห้า ปี ซึ่งรสชาติกล้วยทอดของเจ๊ยงก็บอกเลยว่าหอมกรอบหวานอร่อยค่ะ ร้านกล้วยทอดเจ๊ยงค่ะ ซึ่งเป็นที่กล่าวขานกันมาเนิ่นนานค่ะ ว่ารสชาติของกล้วยทอดอร่อยมานานกว่า สามสิบห้า ปี โดยร้านอยู่ที่ถนนสุขยางแถวสี่แยกหอนาฬิกาเมืองเบตง อยู่ติดกับบ้านอดีตนายกเทศมนตรีเมืองเบตง ซึ่งคนในพื้นที่ก็จะเรียกร้านกล้วยทอดข้างบ้านนายกค่ะ จะเห็นตายายนะคะยืนขายกล้วยทอดเป็นเอกลักษณ์นั่นเองค่ะ โดยร้านกล้วยทอดเจ๊ยงเป็นร้านกล้วยทอดที่เกิดขึ้นจากความร่วมไม้ร่วมใจของคนในครอบครัวเล็กๆเจ๊ยงค่ะ ที่จะช่วยกันยืนขายของอยู่หน้าร้าน คอยส่งยิ้มหวานๆให้ลูกค้าค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวมาเลเซียเป็นมิตรในทุกวันค่ะ โดยเจ๊ยงก็จะเป็นมือฉมังด้านการทอดกล้วย ที่ทำหน้าที่ควบคุมความร้อนระหว่างกระทะกับน้ำมันมานานถึง สามสิบห้า ปีค่ะ ซึ่งเจ๊ยงบอกนะคะว่ากล้วยที่ใช้ทอดก็จะใช้กล้วยนางยาทอด เพราะจะมีรสชาติหอมหวานมันแล้วก็อร่อย ตัวของเนื้อกล้วยนี่ค่ะจะนิ่มนำมาทอดเคลือบด้วยแป้งข้าวเจ้าและแป้งหมี่ทอด โดยมีส่วนผสมของกะทิมะพร้าว คั่นน้ำกะทิด้วยมือทำกันสดๆทุกวันค่ะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของไข่ไก่ น้ำตาล เกลือ และน้ำปูนขาวนิดหน่อย เพื่อให้ตัวกล้วยมันแข็งกรอบด้านนอก แล้วก็มีงาโรยนะคะ เมื่อมี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยเมื่อมาท่องเที่ยวอำเภอเบตงก็จะต้องมาซื้อเพื่ออุดหนุนนะคะ นางชวีโพธิดีค่ะ ลูกค้าประจำร้านบอกนะคะว่ากล้วยทอดเจ๊ยงเนี่ยมีรสชาติขั้นเทพแถมเด็ดไม่เหมือนใครด้วย และไม่มีใครเหมือน แม้จะซื้อทิ้งไว้นานกว่า สอง ชั่วโมงก็ยังกรอบอยู่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะที่ร้านกล้วยทอดเจ๊ยงก็จะมีมันทอดฟักทองทอดแล้วก็กล้วยทอดอีกด้วยค่ะ ราคาสี่ชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ บาทเท่านั้น หากมาถึงอำเภอเบตงก็สามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้ค่ะ